คนวันนี้นะคะ เราก็จะไป เล่นด่าน เก้าอี้ดนตรีกันนะคะ เราจะไปลงลงยูทูบบ้างคะนี่คือคลิปที่สองค่ะเราไม่ได้ลงมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นานมากแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ไปกันเลย
ทำไมมัน หัวไหล่หนูแล้วเอาไปนอนบ้างไปเหนื่อยแล้ว
นี่ก็คือแบบ มีเสียงจอบแจบนิดนึงนะคะเพราะว่า เรากินหมากฝรั่งนะคะมันก็เลยมีเสียงจอบแจบค่ะทุกคน คือตอนนี้นะคะเรา เออ ระวัง เก้าอี้ดนตรีที่เราจะเล่นอะทุกคนเคยอาจจะเคยเล่น หรือว่าเคยเห็นใน TikTok นะคะ เอ่ออันนี้เนี่ยมันก็จะสนุกเลยนะคะ
อ่า
แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังเพิ่งเข้ามานะเขาเล่นกันแล้วเราก็ รอค่ะอุ๊ยทุกคน
เอ๋
ทุกคนคะเดี๋ยวต้องไปแย่งที่ตรงนั้นมาให้ได้ค่ะทุกคน
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋น้องอะไร
ทุกคนเราจะไปแย่งมาให้ได้ค่ะ เฮ้ยทุกคนมันแย่งเราค่ะทุกคน อันนี้มันแย่งเราค่ะ น่าเกลียดมากเลยนะโอ๊ย น่ากลัวมากค่ะ เร็วค่ะเร็ว ทุกคนเรานั่งทันแล้วนะคะ
อลิส
แปลกมาก
น้องอลิส
ทุกคนดิฉันนั่งทันนะทุกคนคือแบบ น่ากลัวมาก เสียงจับแจบนิดนึง เสียงจับแจบ
อ้าว หมุนแล้ว แล้วใครอยู่ฝั่งนั้นนะไปจีจี้ไปหยอกจีจี้ไปหยอกน้องหน่อยฝั่งนั้น
ทุกคนดีนะเรานั่งตรงนี้ทันนะคือแบบ
เด็กมันหมุนมาอ่ะ
เราจะคว้าสองคนไม่ได้ค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เฮ้ยทุกคนดีใจมาก เกือบตายแล้วไงทุกคน
จีจี้เด็กมันมองอยู่
ทุกคนตอนนี้เราเหลือสามคนสุดท้ายแล้วค่ะ คือแบบ ทุกคน มาดูกันนะคะว่าเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า ทุกคนเราได้ที่หนึ่งค่ะ เย้เราได้ที่หนึ่งนะคะคือดีใจมาก ได้ที่หนึ่งค่ะเย้ ได้ที่หนึ่งจ้าทุกคนดีใจมาก ต่อไปนะคะเราต้องวิ่งไปที่เก้าอี้ให้ได้นะคะ นี่ค่ะฉันมาก่อนเลย อุ้ยทุกคนไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว เราต้องนั่งแล้วนะคะอือหือ
How are you? Hi. How are you?
นี่คนที่มาเล่นกับเรานะคะคือแบบเยอะมาก เราจะนั่งก่อนค่ะทุกคนนี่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 เนี่ยจะนั่งก่อนเลยค่ะ
ไม่มีใครเล่นกับหนูเหรอคะ หืม
ฉันหนูนั่งก่อนค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะเรานั่งกันอยู่นะคะ
มามีเล่นกับหนูก็ได้
อืม
โอ๊ยโอ๊ยไม่กินไม่กิน
อืม จับแจก
ไม่กินมือหมามีลูก
อืมงำงำงำ ตอนนี้นะคะเราก็
ไอ้ไอ้เฮ้ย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 
ทุกคนเราจะคว้าที่หนึ่งให้ได้ค่ะ เขาเมื่อกี้เราคว้าที่หนึ่งมาแล้วนะคะหนึ่งรอบ
ไอ้ มามิจ๋า อาเจน
ทุกคนดีนะ เราทันค่ะ
อุ้ยโตดพูด โตดพูดแล้ว ว้าว
ฟุบแล้วนั่งก่อนค่ะทุกคน
รอรออย
น่ากลัวมาก
เฮ้ยจิ๊ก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 
รอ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 
อืม
รอ
แรงที่ขนใหญ่มากค่ะคนแบบ
รอรอรอ
อืมฉันนั่งก่อนค่ะทุกคนนี่เราแอบมาตรงนี้นั่นจริง เฮ้ยทุกคนมาได้ไงอ่ะ
เดยูอี
ฉันนั่งก่อนนะคะทุกคนนี่ ทุกคนมันแยกร่างมา
จ๋าลูก จ๋าลูก
อ๋อหรืออ๋อมันมีสองคน
นักร้องอินเตอร์
เหรอ
ทำลงไป โฟโฟดอกแต่แต่นกแต่แต่ที่ทงใบตาย โอ้โหน้อยเจ้าบัว แล้ว นี่นี่คือหน้าโมอาย
เมื่อกี้มีคนแอบโกงค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียกผมว่าไอ้จ๊าบ มีแต่คนเต้เต้มีแต่คนเฟี้ยวเฟี้ยวมีแต่คนจับจับอาอา
ทุกคนมันมีคนโกงค่ะ
มาชาหนุ่มมันมาชาจับ จับของแท้จับของแท้จับตัวปอเบิร์จับของแท้
อะไรอ่ะทุกคน งงมากค่ะ เกลียนคนโกงค่ะแล้วเห็นน่ะ ไม่ค่ะฉันไม่ชอบเพลงนี้
อืมเก่งมาก หันมาที่หมอนี่เลย เก่งมากเหนื่อยแล้วใช่ไหม
ทุกคนค่ะเรานั่งกันค่ะทุกคนฟลับจริงๆ
ดาวกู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 แดงหาลูกกู
หนูเหนื่อยแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ ดีดิ
ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้ทุกคนแล้วกลับตายค่ะ ทุกคนน้องเราเป็นบ้าค่ะตอนนี้ การถ่าย YouTube ของเรายากที่สุดในโลกเลย มีคนแอบอ้างค่ะทุกคน
บอกว่ากัน
ทุกคนเราตายค่ะ
บากูกีกูกีกูเด เดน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  เกกเกกเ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 ก
ทุกคนเรางงอ่ะ ทุกคนเราจะออก